เอาไปไว้ เอาผ้าไปไว้ก่อนไป เอาผ้าไปไว้ก่อนนะ เออ มันกลับมากินกล้วยนะ เอาผ้าไปไว้ก่อนไป อืม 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 ขออะไร ขออะไรลูก อืม ขออะไรแม่ เดี๋ยวพ่อลงมา เดี๋ยวพ่อลงมา เดี๋ยวพ่อเอากล้วยให้กิน โซดามาเร็ว โซดามาหรือยัง โซดา มาแล้วมากินกล้วยเร็ว อืม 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 เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่ง อืม
ต้มพะโล้ยังเหลือมันบ่
เหลือน้อยหนึ่ง
เออไข่เหลือบ่
เหลืออยู่
เออมื้อสักถ้วยหนึ่ง
ลูกหนึ่ง
<laughs> อะไรอะไรได้กินปลามึงอ่ะ
โซดามาเร็ว
โซดากินกล้วยลูก เร็ว โซดาไปเอื้นโซดามา
ให้ให้มันเอาผ้าไปไว้ เมื่อกี้มันคาบผ้า
โอ้เน่เน่เน่เอาไปไว้เลยไปไว้เลยผ้า
นั่นแหละแน่แน่ เอาผ้าไปไว้ก่อน
เอาผ้าไปไว้
เอาผ้าไปไว้ก่อน
ไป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 ออกไปก่อนออกไปเอาผ้าไปไว้ก่อนลูก
เอาผ้าไปทิ้งก่อน
เอาไปทิ้ง
โซดา เอาผ้าไปทิ้งก่อน อย่าคาบเข้ามา
ยังไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาผ้าไปทิ้งก่อนเลย เอาทิ้ง
เอาผ้าไปทิ้งก่อนเร็ว ถึงมากินกล้วยได้ ไป
เอาไปทิ้ง
เอาผ้าไปทิ้งก่อนไป
ไม่เอาไม่เอาเอาไปทิ้งก่อนเอาไปทิ้งก่อนเอาไปทิ้งเลยเอาไปทิ้งเลยไป แล้วมากินขนมนะ
อ่า
เอาผ้าทิ้งแล้วมากินขนม
อ่า อ้าว เป๊ปซี่นั่งลง นั่งลง รอกินกล้วย อืม เดี๋ยวเอากล้วยให้กินนั่งลงก่อน
นั่งลงมาโซดามากินกล้วย
โซดามาเร็ว
มา เร็วๆ ไปละ มาเร็ว เออ
มามาเออเอาไปไว้แล้วนั่นเออมาเร็วมาเร็วมามามา
มาเร็ว
เออ มาเร็วมารอกินกล้วยนี่อืม เออ
นั่งลงก่อน ขายขายเดี๋ยวเดี๋ยวอีห่านี่ กิน เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่ได้กินเลย อ่ะเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อยู่ไกลเดี๋ยวมาใกล้ๆมาใกล้ๆเร็ว
เอา อ่ะ โอ้ย
เธอมาใกล้ๆทีเดี๋ยวลูก
ไม่อยากคนไหน
อืม มันขายเป๊ปซี่ขายแล้ว เป๊ปซี่มันขาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีเปปปี้นี่ อีกล้วยอีกไหม กินแบบไม่อยากอีห่านี่ อ้าว นี่ <laughs> กินเร็วๆเดี๋ยวเขกกับมัน กิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คายคาย
หาวจังวะ
ไปเก็บเสื้อผ้าด้วย
หมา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 
อืม อ่าหมดละ หมดละ
ขนมอ่ะ
กินอะไรต่อ
ขนม
โอ้ยกินนมไหม นี่ นี่
ทาบ้านสีฟ้า
ฮะ
จะทาเป็นสีเขียวมันจะได้เย็นเย็น
สีเขียวมืด ว่า
บอกทาสีเขียวมันเย็นวะ
เออเออ
น้ำลายไหล
เอ้ย เอ้ย
ฮะ
อ้าว ลุกกินที่ล่ะ
เต็มที่ลุกเร็ว
โซดาลุกลูกโซดาลุก
เฮ้ยเคาะอะไร
อุ่นเหาะเนาะ
คอยก่อนคอยก่อนเต็มที่คอย
ไม่เอาเดี๋ยวหมดขึ้น
คอยก่อนคอยก่อนคอยก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน
หวัดดี
เร็ว นี่ คอยก่อน
<laughs>
กิน เป๊ปซี่กินเร็ว
ลุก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 
เอ่อคอยก่อนเออเออคอยก่อนคอยก่อน
เอา หวัดดีก่อนเออ
กิน อ้าว อีกอันนึงโอ้โหนี่ ขอก่อนขอก่อน
ขอก่อนเป๊ปซี่ขอก่อนลูกขอ หวัดดีที่ลูกหวัดดี
อ่า
อ่าหวัดดีก่อนเป๊ปซี่หวัดดีโซดาลุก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 
สวัสดี กิน มากิน
เป๊ปซี่กินลูก
กินเร็ว โซดาลุกขึ้น กิน เออเร็วเร็วมากินมากิน อ้าวคอยก่อนคอยก่อนคอยคอย
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
คอยก่อนคอยก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคอยก่อนคอยก่อน
น้ำลายไหล
คอยก่อน กิน หมดแล้วหมูบี